สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม เช้านี้ก็มาไหว้พระขอพรที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะ อยู่ใกล้ตัวเมืองสารคามมากครับ ประมาณ 3-4 โลก็ถึงแล้วตอนนี้มาถึงวัดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ นี่ด้านหน้าครับด้านหน้า
ไม้ระฆังแบบสวยดีอ่ะเหมือนอันนี้เลย
ด้านหน้า
เหมือนที่เรืองแสงเลยอันนั้นนะ
วัดที่อุบลใช่ไหม
ใช่
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วขึ้นมาด้านบนข้างในแล้วครับ เดี๋ยวพี่ๆครับประมาณนี้ฮะ เป็นไม้แล้วก็ เคลือบด้วยนั่นแหละ เขาเรียกสแลกปะไม่รู้นะ สวยงามครับ เงาวับเลยครับเงาวับ สวยงามครับสวยงามครับสวยงาม เช้านี้มารับบุญที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับสวยงามมาก สวยงามครับสวยงาม อากาศข้างนอกจะร้อนนิดนึงนะครับ ไม่นิดอะร้อนมากอากาศข้างนอกร้อนมาก นี่กำลังสร้างครับกำลังสร้าง กำลังสร้างครับกำลังสร้าง วัดใหญ่อยู่นะครับ วัดใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะเดินไปดูฝั่งของฝากนะครับเดี๋ยวมีอยู่ฝั่งหนึ่งครับ พามาดูเจดีย์ครับ ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะพระอาทิตย์ทรงกลดนะ
ก็มีบางท่านนะครับ เงินทองก็มารับแล้วก็ทำบุญร่วมกันเลยท่านก็คือจิต
พระอาทิตย์ทรงกลดครับขอพรแล้วครับขอพรแล้ว
ถึงตอนเช้า กลับไปมาถึงตอนสายตอนบ่ายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นโดยตรง เชิญนะครับเชิญเที่ยวเชิญทำบุญเชิญดูนะครับ มันเป็นบุญสายตาครับเป็นบุญตาของพวกท่าน
น่ารักดีนะครับน่ารักมาก
ท่านไม่ได้มาทุกวันนะครับทำบุญไว้เพื่อเป็น
ย่อขาขอบคุณ ลูกค้าที่มาป้อนอาหารด้วยฮะ เห็นช้างแม่ช้างย่อขาไหมครับเนี่ย ทำบุญให้อาหารช้างครับ
9 โมง 10 โมงครับ
น้องบอมให้อาหารช้างครับ
ท่านก็จะมาถึงอย่างนี้ทุกวันวันนี้ก็ไปเรื่อยแล้วก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นในพิธีของ
ครั้งแรกน้องเขาบอกว่าครั้งแรก
ก็ท่านประธานมา
นี่ผมพาน้องมาเปิดหูเปิดตาเลยนะ
ในปีนี้เป็นจุดทำบุญ
ปกติอยู่แต่บ้านดูแต่กุ้งฮะ
ในการบูชาดอกไม้ธูปเทียนพระไตรนะครับเครื่องประกาศนมัสการ
อยู่บ้านให้อาหารกุ้งมานี่ให้อาหารช้าง
สร้างศาลาสร้างอะไรให้กับตัวเอง ทำบุญแล้วทำยากแต่ว่าทำง่ายแต่ว่ารักษายากนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม